เมี่ยงคำคุณย่า อันนี้มวยสั่งมาแต่ในตอตอไม่ได้มาประมาณร้อยหกสิบกว่าบาทเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้เปิดเบิ่งพร้อมๆกันค่ะพี่น้องว่ามีอีหยังแหน่ กุ้งแห้ง พริกขี้หนู นี่มาแบบนี้เลย ถั่วลิสงคั่ว พริกขี้หนู อันนี้ทีเด็ดเลยมะพร้าวคั่วค่ะพี่น้อง หอม <laughs> ใบชะพูผักอีเลิศบ้านเฮา น้ำจิ้มค่ะพี่น้อง นี่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มะนาว มะนาวหนึ่งลูก หอมแดงซอย หั่นเต๋า แล้วก็ขิง ขิงหั่นเต๋า จัดจานมาเรียบร้อย อันนี้บักนาวมวยกะไปหั่นมาแล้ว มะนาวหนึ่งลูก ของแบบว่าเพิ่นส่งธรรมดาแต่ว่าแบบยังเบิ่งสดใหม่อยู่ค่ะพี่น้องคำ นี่ ใส่กุ้งแห้ง ขิง หอมแดง มะนาวนะคะ พริก แล้วก็เอาใส่มือเลยเนาะพี่น้อง นี่ มะพร้าวคั่วหอมๆเลยจ้ะ แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง โอ้โหเบิ่ง <laughs> น่ากินมาก หืม น้ำลายแตก อืม อร่อย มีความหวาน หวานหวานหอมหอม หวานจากน้ำจิ้มค่ะพี่น้องนี่ แล้วก็มีความหอมของมะพร้าวคั่ว มีแต่ของที่เพิ่นให้มาบ่บ่ได้เอาหยังมาเพิ่มเลยเด้อค่ะ อันนี้คือมาในกล่องเลย อร่อยมาก กุ้งแห้ง ขิง หอมแดง กินแบบว่าเป็นอาหารว่างเนาะค่ะพี่น้อง กินเล่นๆ อืม นี่ที่เด็ดน้ำจิ้ม หูยืดๆแบบนี้เลยค่ะ อืม ยำถือบักนาว อืม ลืมใส่อันนี้ ถั่วลิสงคั่ว กินเล่นๆเพลินๆ ตอนแรกว่าจะบ่รีวิวค่ะพี่น้อง พอดีไอ้ประทับใจแบบว่าเพิ่นส่งมาแล้วมันยังสดใหม่อยู่ แล้วก็แนมเบิ่งแบบสะอาดสะอ้านน่ากินมากๆค่ะพี่น้อง ลงไปเลย อืม โรยด้วยมะพร้าวคั่ว นี่หอมๆเลยจ้ะ ใบอันนี้ก็ยังสดๆอยู่ค่ะพี่น้อง ขนาดว่าเพิ่นส่งแบบธรรมดานะคะพี่น้องบ่ได้ส่งห้องเย็นเด้อค่ะ ส่งแบบธรรมดามา นี่ ข้าวคั่วไป <coughs> มะพร้าวคั่วลงไป ตามความชอบ อร่อย บ่ได้กินโดนแล้วค่ะพี่น้อง ลงไป กินอันนี้ก็ส่ำได้กินสมุนไพรเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเครื่องเคียงเพิ่นมีแต่สมุนไพร ขิงแหน่ หอมแดงแหน่ นี่ ฉ่ำๆ อืม ลงไปเลย ห่อ กำลังคิดว่าเมี่ยงคำนี่ <laughs> กินล่าสุดมื้อใด แล้วก็แซ่บพร้อม ถ้าจำบ่ผิด เคยไปไหว้พระอยู่อั่นพิษณุโลก อยู่ในวัด เพิ่นเฮ็ดแบบว่าห่อแล้วก็เสียบไม้ขาย แซ่บ อร่อยดี อันนี้เราสั่งแบบว่ามากินอยู่บ้าน ได้แบบว่า ทั้งเซตเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือบ่ได้เอาหยังมาเพิ่มเลยเด้อค่ะ มานำกล่องเพิ่นเลย ของมาในกล่องเลยบ่ได้แบบว่าเอามาเพิ่มนะคะพี่น้องผักเพิกอิหยังแหน่ บักพร้าวคั่ว อืม ชึบ น้ำจิ้มออกหวานเด้อค่ะพี่น้อง หวานหวานกลมกล่อม แล้วก็มาตัดกับบักนาวเปรี้ยวๆ <coughs> ถือกับ อั่น ความมันของบักพร้าวแหน่ ถั่วแหน่ แล้วก็กัดถืกขิงหอมแดง กินแล้วรู้สึกว่าแบบว่าสดชื่นค่ะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ก็มาป้ายยาของแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่ได้จ้างรีวิวเด้อค่ะ แต่ว่าหมวยเห็นแพ็กเกจเพิ่นสะอาด สะอาดน่ากินแล้วก็ ของเพิ่นยังสดใหม่ เอามากินให้พี่น้องเบิ่ง เอ้า ถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมเดี๋ยวหมวยทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์เนาะจ้ะ เมี่ยงคำคุณย่า สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า